โมเมนต์นี้สุดน่ารักเมื่อลิซ่า Blackpink ควงคุณแม่เที่ยวเมืองนอกด้วยลุคชิลๆสุดเรียบง่าย เรียกว่าก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็ได้สร้างเสียงฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมากมายค่ะ กับการแสดงอันทรงพลังและน่าดึงดูดบนเวทีการแสดงสุดยิ่งใหญ่ อย่างโคเชล่าปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็ทำให้น้องลิซ่าฮอตครองเทรนด์ทวิตเตอร์และถูกพูดถึงไปทั่วโลกค่ะ และล่าสุดก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆ เมื่อคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของน้องลิซ่าได้บินลัดฟ้าไปหาลูกสาวสุดที่รักที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากที่สี่สาว Blackpink ได้ขนเพลงฮิตไปโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชล่าในฐานะ headliner ของงาน และหลังจากเสร็จสิ้นตารางงานน้องลิซ่าก็ได้ควงคุณแม่จิตทิพย์ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในอเมริกา โดยคุณแม่ระบุว่าเที่ยวกับลูกก็จะประมาณนี้เนาะและถ้าดูจากสีหน้าของน้องลิซ่ากับคุณแม่ รู้เลยค่ะว่าทั้งคู่แฮปปี้ขนาดไหน ซึ่งหลังจากที่คุณแม่จิตทิพย์ได้โพสต์โมเมนต์สุดอบอุ่นลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ก็มีแฟนคลับจากทั่วโลกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ส่งหัวใจให้กับคุณแม่จิตทิพย์และน้องลิซ่ากันแบบรัวๆในความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ